พี่น้องจ้า กลับมาจากต่างจังหวัดตีสอง น้ำท่วมบ้านยายลี อันนี้ในตัวบ้าน ดีเพื่อนบ้านมาสับสวิตช์ให้ โอ้ย น้ำท่วม ตู้เย็นเหลืออยู่ครึ่งเซน เต็มในบ้านยายลี บ่มีแสงไฟ เปิดบ่ได้ น้ำบ่เคยท่วมขนาดนี้เลย ยายมาอุกใจแท้ โอ้ย คืออยู่ลำบากแท้พี่น้อง ทางใดท่วมคือบ้านยายบ่ ลงรถก็ลืมเอากระเป๋า เฮ็ดจั่งใดน้อหั้น นี่จ้ะ ข้างในบ้านมันมืด พู้นน่ะค่ะ ท่วมจักหยังเป็นหยัง อันนี้ตีสองเด้อค่ะ ตีสองแต่ว่าไฟฟ้าในหมู่บ้านยายจะสว่างแหน่ น้ำอยู่หน้าบ้านยายลีนี่ เพียงหัวเข่า ถังขยะ ไปกันคนละทาง โอ่งยายลีก็เกือบบ่เหลือ อันทางเข้าบ้านยายลีบ่เคยท่วมถึงขนาดนี้ ท่วม พู้นน่ะค่ะ โอ่งหน่วยใหญ่ๆก็เกือบมิด ดีว่ามีน้ำเต็ม ว่าซั้นแม่นไปกับ โอ้ เพิ่นดูดน้ำออกจากหม้องใดน้อนี่ ไปเบิ่งก่อนนะ โอ้ ตีสองมาฮอดบ้าน ไอ้ตู้เย็นนั่นยายเอาขึ้น ตู้เย็นนั่นยายอั่นก่อขึ้นมาฟุตหนึ่ง ในบ้านยายอะ ตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งเซน ฝนก็สิมาอีกล่ะ ผู้เพิ่นซอยหนุ่มๆเพิ่นก็เข้านอนล่ะ ซอยกันอยู่เบิดมื้อว่าซั้น ยายก็ได้ชาวบ้านเพิ่นมาจูงพ่อบ้านขึ้นชั้นสองให้ ถึงหัวเข่ายายลีเลยค่ะ ตีสองลุกขึ้นมาเก็บคลิปเหลือใจหลาย มาอยู่นี่ตั้งแต่พ.ศ. สามสิบห้าก็ท่วมอยู่แต่บ่เคยท่วมส่ำนี้ หัวเข่ายายเลย ยายก็เตี้ยคือว่าล่ะ ร้อยสี่สิบสอง นี่ค่ะล้อรถครึ่งล้อ แต่ว่าในบ้านนั่นติ แต่นอกบ้านมันสูงเนาะค่ะ นอกบ้านจะสูงกว่าตัวบ้าน นี่ค่ะล้อรถสภาพน้ำท่วม ยายไปอุตรดิตถ์มาอันแม่น้ำน่านนั่นก็สีแบบนี้ล่ะ สี สีน้ำตาลจั่งซี้ล่ะ บัดนี้มาบ้านเจ้าของก็เป็นแบบนี้ ตีสองยายลงรถมา ก็มาเจอสภาพแบบนี้ โต๊ะนั่งนี่แทบสิบ่เหลือ เพิ่นก็พากันวิดน้ำกัน แต่ว่าบ้านยายลีนั่นเบิดโอกาสวิด โอ้ คักปีนี้ พู้นน่ะ ว่าน้ำทะเลหนุนนำว่าซั้น ทั้งน้ำทะเลหนุน ทั้งน้ำฝน อันนี้ก็สิตกอีกล่ะ โอ้ย รองเท้าก็ลอยละล่อง พู้นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มันมาอยู่ยากแท้บัดนี้ บ่เคยปานนี้ ขาจักรยายลีก็อยู่ในน้ำจักสองโต คันแม่นแช่อยู่จั่งซี้สามมื้อ จักรยายผุแน่ พู้นหมู่บ้านไปฮอดพู้น โอ้ บ่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถังขยะก็ลอยละล่องตั่ว เพราะว่าน้ำสูงหลาย ตั้งแต่ยายมาอยู่นี่นี่ล่ะค่ะ ประวัติศาสตร์ หมู่น่ะ โอ้ย เครื่องเล่นก็จมน้ำบัดนี้ ยายเหลือใจหลาย ยายก็มาถ่ายคลิปเอาตีสองนี่ล่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะ น้ำ ถังขยะก็ลอยละล่องกันเบิดซุบ้านละโลด ไหลมากองรวมกันอยู่จุดนี้ เครื่องออกกำลังกายหมู่บ้านก็จมน้ำบัดนี้ ป๊าด ฝนก็ตั้งเค้ามาอีก ยายสิมาเอิ้นไผล่ะมายกตู้เย็นให้หั้นนี่ เหลืออยู่ครึ่งเซน เพิ่นก็เมื่อยแล้วว่าซั้น ลางบ้านจนได้ปีนเข้าไป ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียว โอ้ย พู้นน่ะค่ะ คิดมั่ง มาฮอดบ้านตีสองมาเจอวิกฤตนี่เบิด เบิดแรงเลยยาย เสียงจักจั่น ดีใจซะบ่จัง กบบ่หรือจักจั่น ฝนก็เริ่มหนามาละ เหลือใจหลายพี่น้องเอ้ย อันน้ำเมืองอันนี้ก็แฮ่งน้ำบ่สะอาดเด้ค่ะ น้ำกินน้ำใช้นี่ละ อืม อดบ่ได้ก็มาเก็บคลิปรอบตีสองนี่ล่ะ น้ำพอดีหัวเข่ายายเลย แต่กี้ตกอย่างมากก็ถึงเคิ่งแข้งเท่านั้นล่ะค่ะ อืม บัดนี้จั่งใดจั่งพู้นน่ะ นี่ค่ะ เก็บคลิปมาอวดพี่น้องก่อน <laughs> จักแม่นสิดีใจหรือสิร้องไห้ สิไปหาวิธีจั่งใดน้อ งัดตู้เย็นขึ้น พู้นน่ะจ้ะ ตลอดแนวเลย ทุกครั้งท่วมบ่ถึงขนาดนี้เดะค่ะ อันนี้โพดโพอะลูก เป็นตาหน่าย บ้านนี้เพิ่น อืม เพิ่นก็กวาดบ้านเนาะค่ะ หัวหน้าบ้านเพิ่นสูง ในในในตัวบ้านน้ำซึมเข้าไหมคะ โอ้บ้านหนูครึ่งแข้งในบ้านน่ะ เนี่ยตู้เย็นเหลืออยู่เซนเดียวเนี่ย พี่ๆเขาช่วยเขาก็เหนื่อยเขานอนแล้ว นี่เพิ่งกลับมาจากอุตรดิตถ์ลงรถเนี่ย เจอน้ำตกใจเลย โอ้ยฝนอาจจะแต่หน้าบ้านเพิ่นสูงตรงไหนแต่ในตัวบ้านเพิ่นซึมเข้าไปว่าซะสาหัสสากรรมคัก อันเนี้ยตึกสามชั้นด้านหน้าปกติน้ำบ่เคยไปถึงเลยค่ะ บัดนี้ <laughs> บ่เหลือค่ะพู้นอันแสงไฟไอ้เสาไฟหมู่บ้านยายมันสว่างเนาะคือกลางวันนี่ล่ะ นี่ค่ะ โต๊ะม้าหินก็จนสิมิดสูงสูงอืมล้มระเนระนาด โอ้ย ฝนก็ฮ้อมสิมาอีกล่ะบ่นอนดอกมื้อนี้เหลือใจหลาย ถ่ายคลิปมันกลางดึกนี่ล่ะ <laughs> นี่ค่ะม้าหินสูงๆนั่นอื้อดอกไม้ออกดอกแล้วตัวนี้ชมดอกไม้กลางดึกเนาะค่ะท่ามกลางสายฝนแล้วก็น้ำท่วม โอ้ ดอกพุกพุดเพื่อนบ้านงามงามค่ะ ตุ๊กตาก็จนเราเหลือแต่คอตุ๊กตาทหาร โอ้ย ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ตีสองคักๆที่ยายถ่ายคลิปมื้อนี้ <laughs> จักสิแก้ไขจั่งใดเดี๋ยวยายสิไปหาวิธีแก้ไขตู้เย็น โอ้ยสิบคิวของยายขาดอยู่ครึ่งเซนพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกท่านเด้อที่ชมคลิปให้มื้อนี้เห็นแต่ต่างจังหวัดต้องมาพ้อบ้านเจ้าของแล้วบัดนี้ ขอบคุณค่ะ